เพียวธรรมะวิดีโอ episode ที่ ห้าสิบสี่ จะให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการแจกแจง สฬายตนะ สฬายตนะวิภังคสูตร อันนี้ท่านผู้ฟังต้องชัดเจนนิดหนึ่งว่า อันนี้เป็นพระสูตรที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อหาที่ชื่อนี้ มันมีอยู่สองส่วน คือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งชื่อในภาษาไทยเนี่ยใช้เหมือนกันเลยแต่ว่าเนื้อหาไม่เหมือนกัน ชื่อในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ใส่คำว่ามหา ในพระสูตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งนี้เป็น ได้ตรัสถึงเรื่องของการเห็นความไม่เที่ยง ในอายตนะทั้งหกเห็นตามจริงนั่นแหละ ในอายตนะทั้งหก แล้วก็จะเกิด โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด นี่คือในพระสูตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต่ในเรื่องที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ที่จะให้ฟังในวันนี้เนี่ย แยกแยะแจกแจงเป็นเรื่องเกี่ยวกับเย่าเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเย่าเรือนอุเบกขาอะไรต่างๆในเนื้อหาอยู่ตรงนี้ เรามาทำความเข้าใจในพระสูตรที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเรื่องของสฬายตนะวิภังคสูตรกัน ซึ่งเนื้อหาในพระสูตรนี้ อยู่ในเล่มที่สิบสี่เหมือนกันนะแต่ว่า คนละเนื้อหาเรื่องเดียวกันด้วย แต่พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงอายตนะภายนอกและอายตนะภายในแจกแจงออก นะว่าหมู่แห่งวิญญาณ หมู่แห่งผัสสะเกิดขึ้นแล้วก็จะเกิดมโนวิจารสิบแปดอย่างนี่ตรงนี้ที่มันแตกต่างกันความนึกหน่วงของใจโสมนัสโทมนัสอุเบกขา ที่เป็นทางดำเนินแห่งจิตของสัตว์โสมนัสเนี่ยคูณหกโทมนัสคูณหกอุเบกขาคูณหก หก คูณกับสาม สิบแปด แต่ละอย่างมีเย่าเรือนไม่เย่าเรือน แต่ละอย่างที่มีเย่าเรือนไม่เย่าเรือนเราควรจะอาศัยสิ่งใดละสิ่งใดในไดอะแกรมนี้มีอยู่ คือพระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยท่านจะไล่ไปตามลำดับแยกแยะบึ้ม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 แล้วท่านก็ต้องอาศัยสิ่งนี้ ละสิ่งนี้ เนี่ยเช่นว่า เราจะอาศัยโทมนัสเนคขมะเพื่อที่จะละโทมนัสเคหสิตะหมายถึงเย่าเรือน เราจะอาศัยอุเบกขาเนคขมะ เพื่อที่จะละอุเบกขาเคหสิตะ อาศัยอุเบกขาเนคขมะเพื่อที่จะละโสมนัสเนคขมะนี่มันเหนือชั้นกันขึ้นไปไหม อุเบกขามันสูงกว่าโสมนัสถึงแม้ว่าจะเนคขมะเหมือนกันก็ตาม แต่ในไดอะแกรมนี้จะบอกเอาไว้ แล้วก็สติสามประการ ใน พระสูตรนี้ข้าพเจ้าได้อธิบายถึงว่าเอ๊ะสติแบบที่หนึ่ง ไม่ฟังไม่ทำตาม บางพวก ไม่ฟังไม่ทำตามบางพวกฟังบางพวกทำตาม เออ เป็นอย่างนี้ก็มีแต่นี่คือการแจกแจงอายตนะ ในสฬายตนะวิภังคสูตรเป็นพระสูตรที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งแตกต่างกันนะกับพระสูตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลองฟังกันดูท่านผู้ชม เพียวธรรมะวิดีโอ episode ที่ ห้าสิบสี่ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เจริญพร